샛 별.
สวัสดีค่ะพี่ๆม.3 กลับมาพบกับครูวิว Cute Classroom กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูวิวด้วยนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ Choose cultural items for a space capsule นะคะ ก็คือให้เรานะคะสามารถเลือกค่ะ cultural item cultural แปลว่า วัฒนธรรมค่ะ item ก็คือสิ่งของนั่นเอง สิ่งของอันซึ่งเป็นวัฒนธรรมนะคะสำหรับใส่เข้าไปใน space capsule หรือแคปซูลอวกาศของเรานั่นเองนะคะ เอ๊ะเด็กๆเคยเห็น space capsule ไหมคะ ถ้ายังไม่เคยเห็น เด็กๆเคยดูดราก้อนบอลไหมคะ นี่ตอนดราก้อนบอลนะคะที่ซูเปอร์ไซย่านะคะมาบุกโลกนั่นเองนะคะ ก็ได้นั่ง Space Capsule มาเหมือนกันค่ะ ถ้ายังนึกไม่ออก เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์ในวันนี้กันเลยนะคะคำแรกค่ะ radio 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 มีตัวอะไรบ้างคะ R A D I O radio นะคะ radio แปลว่าวิทยุนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2ค่ะ galaxy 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 นะคะ หรือ galaxy นะคะ แปลว่าหมู่ดาวค่ะ เมื่อประกอบกันเป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะ เราก็จะเรียกเขาว่าระบบสุริยะจักรวาลนะคะ จะมีทั้งพระอาทิตย์ มีทั้งหมู่ดาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ Galaxy หมู่ดาวค่ะ หมู่ดาวจำนวนเดียวไหมนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น Galaxy เป็นกลุ่มก้อนนะคะ อย่างเช่นของเรานะคะ เราก็จะอยู่ใน Galaxy ทางช้างเผือกหรือ Milky Way นะคะ ส่วน Galaxy ที่ใกล้ๆกับเรานะคะ เรียกว่า Galaxy Andromeda นะคะ Andromeda เนี่ยก็จะเป็น Galaxy อีก Galaxy หนึ่งหรือหมู่ดาวอีกหมู่ดาวหนึ่งนะคะ เมื่อประกอบกันเยอะๆเยอะๆนะคะ มีจำนวนมากเลยนะคะ เราก็จะเรียกว่าจักรวาลนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ USB USB นะคะ USB ก็คืออุปกรณ์ค่ะสำหรับเก็บข้อมูลนั่นเองนะคะ เด็กๆเคยใช้หรือเปล่าคะ ใช้กับอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ใช้กับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ อุปกรณ์สำหรับเก็บข้อมูลนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่ 4 ค่ะ capsule capsule C A P S U L E capsule capsule นี่จริงๆแล้วแปลว่านะคะ เปลือกที่ห่อหุ้มใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะใช้กับอะไรนะคะ อย่างเช่นแคปซูลยาก็คือเปลือกที่ห่อหุ้มยา แคปซูลอวกาศหรือ Space Capsule นะคะ ก็เป็นเปลือกที่ห่อหุ้มนะคะ เพื่อนำไปใช้ในอวกาศนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 5 ค่ะ culture culture C U L T U R E culture นะคะ แปลว่าวัฒนธรรมค่ะ ถ้าวัฒนธรรมไทยเราก็พูดว่า Thai culture Thai culture แบบนี้นะคะ แต่ละที่ก็มีวัฒนธรรมไม่เหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายนะ humans humans อ่านออกเสียงว่า humans นะคะ H U M A N S humans นะคะ แปลว่ามนุษย์นั่นเองนะคะ อ้าว เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ คำแรกค่ะ radio radio วิทยุ galaxy galaxy หมู่ดาว USB USB อุปกรณ์สำหรับเก็บข้อมูล
샛 별.
capsule capsule เปลือกห่อหุ้ม culture culture วัฒนธรรม humans humans มนุษย์ หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะคะคำศัพท์ไปทั้งหมด 6 คำแล้วนะคะ เด็กๆคะเรามาดูแบบฝึกหัดที่ 1 กันค่ะ เขาบอกว่า match the picture with the word นะคะ ก็คือให้นักเรียนทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะ จับคู่นะคะ รูปภาพและก็คำศัพท์ค่ะ คำแรกค่ะ radio radio อ้าวลากไปเลยค่ะ อยู่ภาพที่เท่าไหร่คะ ภาพที่ 4 ค่ะ ต่อไปค่ะ galaxy galaxy ภาพที่เท่าไหร่นะคะ ภาพที่ 1 ถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปค่ะ USB USB ไหนนะ อุปกรณ์สำหรับเก็บข้อมูลที่เราคุ้นเคย ภาพสุดท้ายถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ Capsule capsule อยู่ไหนคะ เป็นลักษณะของอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับห่อหุ้ม ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ culture culture วัฒนธรรม เอ๊ะ อันไหนเอ่ย วัฒนธรรม เห็นไหมคะ มีความแตกต่างกันอยู่ ภาพที่2ถูกต้องค่ะ และสุดท้ายค่ะ humans humans มนุษย์ค่ะ อันไหนนะที่เป็นภาพมนุษย์ เป็นภาพคน ใช่ค่ะ ภาพสุดท้ายง่ายมากเลยค่ะ นะคะ หลังจากเราได้ทำแบบฝึกหัดที่1นะคะ จับคู่ภาพและคำศัพท์ที่ถูกต้องนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดที่2ค่ะ หน้า 42 เหมือนเดิมนะคะ Fill in the blanks with words from above above ที่แปลว่าเหนือนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนค่ะนำคำศัพท์จากด้านบนนะคะ ลงมาเติมคำนะคะในช่องว่างให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ เรามาดูกันในข้อแรกค่ะ Our is the Milky Way and the next nearest one is Andromeda. อะไรเอ่ยที่ our ก็คือของพวกเรานะคะ is the Milky Way Milky Way นะคะ ก็คือทางอะไรคะ ทางช้างเผือกนั่นเองนะคะ ถูกต้องค่ะ And the next nearest nearest ค่ะ ใกล้ที่สุด ถ้า near เฉยๆ แปลว่าใกล้ N E A R เติม E S T nearest นะคะ แปลว่าใกล้ที่สุดค่ะ One is Andromeda อะไรเอ่ยที่เป็น Milky Way นะคะ และนะคะอยู่สิ่งถัดไปที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะ ชื่อว่า Andromeda นะคะ เอ่ยถึง Andromeda คุณครูได้กล่าวไปในเบื้องต้นแล้วว่า Andromeda ก็คืออะไรคะ กลุ่มดาวนั่นเองนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับกลุ่มดาวของเรา กลุ่มดาวของเราเรียกทางช้างเผือก กลุ่มดาวที่อยู่ใกล้ที่สุดเรียกว่า Andromeda นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะสองอันนี้เป็นกลุ่มดาวเหมือนกันนะคะ ในช่องว่างค่ะ แสดงว่าเขาเอ่ยถึงอะไรคะ Galaxy ถูกต้องค่ะ G A L A X Y Galaxy นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ เขาบอกว่า I love all kinds of dot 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 but especially especially แปลว่าเฉพาะค่ะ art and music นะคะ ฉันเนี่ยชอบทุกๆประเภทของจุดๆเลยนะคะ แต่เว้นเฉพาะนะคะ art กับ music ก็คือดนตรีและศิลปะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดนตรีและศิลปะน่าจะเกี่ยวข้องกับคำศัพท์ใดมากที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ culture นะคะ C U L T U R E ค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่ 3 ค่ะ turn on the turn on แปลว่าอะไรนะ เปิดค่ะเก่งมาก turn on the so we can hear some music เปิดจุดๆๆแล้วเราจะได้ยินบทเพลงนะคะ เปิดอะไรดีเอ่ย เก่งมาก ๆ เลยค่ะ radio radio ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ I can store all my files on my dot stick นะคะ I can store ฉันสามารถ
셋 별.
store ก็คือเก็บนั่นเองค่ะ all my file ไฟล์ต่างๆนะคะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ on my ในจุดๆ stick ก็คือสิ่งของที่มีลักษณะเป็นแท่งค่ะ อะไรเอ่ยคะที่เราสามารถเก็บไฟล์ได้ ถูกต้องแล้ว USB นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ I will put it in ฉันจะใส่มันลงไปใน จุดๆๆให้ทั้ง a แล้ว an มาเลยค่ะ ถ้าเป็นสระใช้ an เป็นพยัญชนะใช้ a นะคะ and send it out into space นะคะ send it out ส่งออกไปยังนะคะ into แปลว่าไปยังค่ะ space ค่ะ อวกาศเราเนี่ยนะคะ ฉันเนี่ยนะคะ จะใส่มันเนี่ยลงไปในอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วส่งไปที่อวกาศค่ะนะคะ อะไรที่เราเรียนในวันนี้แล้วส่งไปที่อวกาศได้คะ ถูกต้องค่ะ capsule นะคะ C A P S U L E capsule นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ There were 7.65 billion นะคะ billion แปลว่าพันล้านค่ะนะคะ living on earth in 2018 มีนะคะ มีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจำนวนนะคะ 7.65 พันล้านค่ะ ที่อาศัยอยู่นะคะ บนโลกของเราในปี 2018 อะไรคะ มีจำนวนประชากรมากขนาดนั้น ใช่ค่ะ มนุษย์นั่นเอง human H U M A N S นะคะ human นะคะ ก็จบกันไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทั้งคำศัพท์ใหม่ 6 คำนะคะทำการทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 42 ข้อ 1 และก็ข้อ 2 ค่ะ หวังว่าวันนี้เด็กๆจะได้รับความรู้มากมายนะคะ และได้รับความสนุกสนานนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ See you next time. Bye bye.